คุณสองคนมีประเด็นต่อกัน ต่างคนต่างไม่ยอมกัน ต่างคนต่างเดินออกจากกัน แล้วเขาจะมาง้อคุณไหม เขายังรักคุณไหม คนคนนี้ของคุณ เราดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม คนคนนี้ของคุณเขาจะมาง้อคุณไหม คุณสองคนมีประเด็นต่อกัน ต่างคนต่างไม่ยอมกัน แล้วเขาจะมาง้อคุณไหม คนคนนี้ของคุณห้าใบนะ เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม เขาจะมาง้อคุณไหม คนคนนี้ The Lover The Lover ใต้สำรับ แปดดาบเมถุนตุลกุมธาตุลม คุณสองคนมีประเด็นต่อกันจริงๆ ต่างคนต่างเดินออกจากกัน ต่างคนต่างมีปัญหาซึ่งกันและกัน เวลานี้ เขาอึดอัดมากคนคนนี้ของคุณ เขาอึดอัดมากมายคนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม จากการที่เดินจากคุณไป จากการที่ทิ้งคุณไป เขารู้สึกไม่โอเคคนคนนี้ ชาวธาตุลม เขาคิดถึงความเป็นครอบครัวที่ผ่านมากับคุณนะ เขาเคยมีความสุขร่วมกันกับคุณ คนคนนี้ เขาคิดถึงความหลังที่ผ่านมาคุณสองคนกับเขามีความสุขร่วมกันอย่างมากมาย สีเมธาเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ เขานึกถึงความหลังที่เคยมีความสุขร่วมกันคนคนนี้ จากการที่ทะเลาะกัน จากการที่ไม่เข้าใจกัน ต่างคนต่างหันหลังให้กัน คนคนนี้ของคุณเป็นคนค่อนข้างมีอีโก้สูงมากคนคนนี้ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม King of Swords คนคนนี้อีโก้มากมาย คนของคุณคนนี้เป็นชาวธาตุลม เขาจะมาง้อคุณนะ เขาจะมาง้อคุณแน่นอน คนคนนี้ เพราะเขารักคุณ Two of Cups เขาจะมาขอโอกาสจากคุณ เขาจะมาขอโทษคุณ คนคนนี้ เขามาง้อคุณนะ คนคนนี้ เขารักคุณ Two of Cups ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน The Sun ทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ไปแสงสว่างเข้ามา คุณจะมีแต่สิ่งดีเข้ามา คุณสองคนมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน The Sun ที่ผ่านมาคุณไม่โอเคต่อกัน มีการทะเลาะกัน มีความไม่เข้าใจกัน มีแต่เรื่องมัวหมอง ต่อจากนี้ไปคุณจะมีแต่แสงสว่างเข้ามา คุณสองคนมีแต่ความสุข คุณสองคนจะต้องได้กลับมาอยู่ร่วมกันอย่างแน่นอน The Sun ทุกสิ่งทุกอย่างต่อจากนี้ จะมีแต่สิ่งดีเข้ามา เรามาขยายไพ่กันนะ The Lover เขารักคุณนะ เขามาง้อคุณอย่างแน่นอน คนคนนี้ เขารักคุณ The Lover เขาจะมาง้อคุณอย่างแน่นอน คนคนนี้ ที่ผ่านมาเขาเดินจากคุณไป มีการทะเลาะกัน คุณสองคนหันหลังให้กัน ต่างคนต่างเดินออกจากกัน ชาวธาตุดินประสบกันก่อน เวลานี้เขาคิดถึงคุณมากมายคนคนนี้เขาคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาเขาทบทวนเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างคนคนนี้ เขาคิดถึงคุณมากๆนะ เขามา ขอโทษคุณอย่างแน่นอนเขามาง้อคุณคนคนนี้เพราะเขาคิดถึงคุณเขารักคุณ เขาจะมาง้อคุณอย่างแน่นอนคนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Two of Cups